ถ้าใครรู้จักพวกเขาจะรู้ว่าไม่ใช่คน ก็เพราะเขามีตัวตนที่เป็นควายฉงนนั้นเป็นพี่และมีน้องชื่อว่าฉงายเป็นสองควายที่ช่างสงสัย โลกนี้ยังมีอะไรให้ตั้งคำถามอีกมากมายมาสนุกกับสองควายที่ช่างสงสัย
พี่ฉงนคอยดูนะครับ
โอ้ ปลามากินอาหารแล้ว
ปลาตัวเนี้ยสนิทกับฉงายครับ อ่ะ มากินอีกสิ พาเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ
ตั้งชื่อไว้หรือเปล่าอ่ะ
ตัวเนี้ยชื่อตากลม และนั่นชื่อตาโตครับ เอ๊ะ ปลาไม่มีเปลือกตาใช่ไหมครับ ตาเลยกลมโตอยู่อย่างนั้น แล้วหลับยังไงล่ะครับเนี่ย
ปลาเป็นสัตว์ที่ไม่มีเปลือกตาเราจึงเห็นว่าลืมตาอยู่ตลอดเวลาและทำให้สงสัยว่าปลาได้นอนหลับพักผ่อนบ้างหรือเปล่า
จริงๆแล้ว ปลาก็เหมือนสัตว์ทุกชนิดบนโลก ยังไงมันก็ต้องการพักผ่อนอยู่แล้ว หลับแบบลืมตานั่นแหละ สรุปแล้วปลาก็นอนหลับพักผ่อนเหมือนพวกเรา เพียงแต่ไม่หลับตา
ยังมีเรื่องปลาอีกนะในครัวไทยของป้าไก่
ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
มาพูดถึงปลาต่อนะคะ
แหมชอบปลาจังเลยครับ
ปลาเป็นอาหารที่คนทั่วโลกชอบกิน แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะอยู่ใกล้ทะเลหรือแหล่งน้ำที่มีปลาชุกชุม ดังนั้นผู้คนจึงมีวิธีการกินและการเก็บถนอมอาหารปลาแตกต่างกันไป
ไฮ อย่างชาวญี่ปุ่นนิยมกินปลาทะเลสดๆ โดยนำมาแล่เนื้อกิน ที่เราเรียกว่าปลาดิบนั่นเอง
เมืองไทยก็อุดมสมบูรณ์ มีปลาเยอะแยะ นำปลามาปรุงอาหารแล้วยังเหลือมากมาย ก็นำมาถนอมไว้ เช่น ทำปลาแห้ง ปลาเค็ม และปลาร้า
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่เป็นคำพูดของนโปเลียนเองเพราะแน่ล่ะถ้าทหารกินไม่อิ่มจะมีแรงไปรบได้ยังไง แต่ตามทางที่ทำสงครามบางทีก็ขาดแคลนเสบียงอาหารนโปเลียนจึงประกาศให้รางวัล แก่ผู้ที่คิดค้นการเก็บอาหารให้ได้นานๆ และเขาคนนั้นก็คือนิโคลัสแอปเพิร์ต
เขาคิดค้นอาหารที่บรรจุในขวดแก้ว ปิดผนึกด้วยจุกคอร์ก อาหารจะยังสดใหม่ เพราะผ่านการฆ่าเชื้อโรคด้วยความร้อนสูง เก็บได้นานเป็นปี ขนส่งได้สะดวกด้วย
แต่หนักมาก นี่เราเพิ่งเดินทัพมาสองวันเอง
นั่นดิ แบกอาหารขวดแก้วสำหรับสามเดือนรวมๆร้อยขวดเชียวนะ
ข้าศึกมาอาจจะวิ่งไม่ไหว
อืมหวังว่าคงจะมีคนคิดประดิษฐ์อาหารพกพาได้เบากว่านี้นะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมีวิวัฒนาการครับ ต่อมาชาวอังกฤษคิดทำกระป๋องดีบุกสำหรับบรรจุอาหาร ทีนี้ก็สะดวกขึ้น เบา และเก็บได้นานเช่นกัน แต่
เฮ้ย เฮ้ย แงะไม่ออก
ฮะ งั้นใช้ค้อน
ฮะ ยากอาหารจะเละไหมอะ
เอ้ย
ยังไม่มีอุปกรณ์สำหรับเปิดกระป๋องโดยเฉพาะ เหล่าทหารหาญจึงต้องคว้าเอาดาบมาแงะเพื่อเปิดกระป๋อง บ้างก็ทุบกับหิน แทนที่จะรบกับศัตรู กลับต้องมารบกับกระป๋องอาหารแทน
อ๋อย
หมดแรง
หิว เฮ้ย
ทำอาหารบรรจุกระป๋องต้องประดิษฐ์ที่เปิดกระป๋องด้วย ทำให้เกิดการประดิษฐ์ต่อเนื่องมาจนยุคนี้ มีที่เปิดง่ายๆด้วยมือ นี่เป็นเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้น เพราะมีความจำเป็นต้องถนอมอาหารครับ
ปิดท้ายเรื่องปลาด้วยสำนวนปลาปลากันไหมคะ
ขอลอยอยากปิดท้ายด้วยอาหารปลามากกว่าครับ
สำนวนตีปลาหน้าใส ใสก็คือเครื่องมือจับปลาชนิดหนึ่ง
ตีปลาหน้าไซหมายถึง การพูดหรือทำให้กิจกรรมของผู้อื่น ซึ่งกำลังดำเนินไปด้วยดีเสียหาย เหมือนการตีน้ำหน้าไซซึ่งเป็นเครื่องมือที่วางไว้ดักปลา ทำให้ปลาตกใจและว่ายหนีไป
ส่วนสำนวนว่าปลาหมอตายเพราะปาก หมายถึงคนที่พูดพล่อยหรือไม่ระมัดระวังจนได้รับอันตราย
ถ้าหากเราคิดดี พูดดี และทำดีอยู่เสมอ ก็ไม่มีทางตายเพราะปากแน่นอน และถ้าเรากินดี เราก็จะอยู่ดีครับ
แหมเรื่องกินอีกแล้ว
พี่ฉงนครับ
ว่ายังไงน้องฉงาย
ฉงายจะเปิดเรียนแล้วดีใจ แต่ก็กังวลและกลัวทำตัวไม่ถูก พี่ฉงนมีคำแนะนำให้ฉงายไหมครับ
เรื่องสถานการณ์การแพร่ระบาดใช่ไหม เด็กๆเราช่วยป้องกันตัวเองและยังช่วยป้องกันการแพร่ระบาดได้นะ โดยทำตามห้าข้อง่ายๆ
อ๋อ อ๋อ ฉงายรู้ครับ มาตรการหรือหลักปฏิบัติ New Normal ห้าข้อ
อืมแต่ชื่อเรียกยากไปหน่อย
จริงๆคือสิ่งที่ต้องทำห้าข้อมาทำให้จดจำได้ง่ายดีกว่าครับ
อืมพร้อมกันนะ
ห้า New Normal พวกเราทำได้
จดจำง่ายๆเรามาช่วยกัน หนึ่งอยู่ห่างไว้
สอง
ใส่หน้ากากกัน สามหมั่นล้างมือ สี่
ถือหลักสะอาด ห้าปราศจากแออัด ไข่เป็ดและไข่ไก่จูจี้ชอบอย่างไหนมากกว่ากันจ๊ะ
อืมจู ตอบยากจัง ไข่เป็ดใบใหญ่กว่าย่อมมีโปรตีนมากกว่าอิ่มกว่า แต่ไข่ไก่ก็นุ่มอร่อยประโยชน์ก็ไม่แพ้กัน
เลือกหน่อยสิจ๊ะจะทำไข่เจียวให้กิน
อืม โอ้ รู้แล้วไข่เป็ดและไข่ไก่อย่างละหนึ่งฟองทำไข่เจียวทั้งนุ่มทั้งกรอบ
งั้นไปทำกันเลย
จะกินไข่เจียวสำคัญจะต้องมีเตาที่เติมฟืนต้องร้อนร้อนร้อนกระทะใบใหญ่ต้องพร้อมพร้อมพร้อมถ้าพร้อมแล้วลงมือทำชามส้มมีน้ำปลาหยดลงไปคงไม่ลืมไข่ตอกป๊อกป๊อกป๊อก เราไม่ลืมตอกไข่ป๊อกป๊อกป๊อกเราล้วนรอกินไข่เจียว ไข่แดงไข่ขาวรวมพลังตีให้เข้ากันพลันขึ้นฟูเทลงในน้ำมันร้อนๆเหลืองอร่ามดังทองต้องลองชิมดู จะกินไข่เจียวสำคัญจะต้องมีเต ที่เติมฟืนต้องร้อนร้อนร้อน กระทะใบใหญ่ต้องพร้อมพร้อมพร้อม ถ้าพร้อมแล้วลงมือทำ ชามส้มมีน้ำปลายาลงไป คงไม่ลืมไข่ตอกป๊อกป๊อกป๊อก เราไม่ลืมตอกไข่ป๊อกป๊อกป๊อก เราล้วนรอกินไข่เจียว ไข่แดงไข่ขาวรวมพลัง ตีให้เข้ากันพลันขึ้นฟู เทลงในน้ำมันร้อนๆ เหลืองอร่ามดังทอง ต้องลองชิมดู